ค่ะ ชีวิตของ
กระเทย
กระเทยบ้านนอกบ้านนาอย่างเรา
มีอะไรก็กินอันนั้นนะเจ้า
เจ๊ โอ้ยคุณแม่ สาวบ้านนา
เอาใหม่มาเกาะเร็ว
เมื่อใจว่า โอ้ยสาวบ้านนา เจ๊งุ่มลงไปแล้วคุณแม่
เดี๋ยวถุ่มมันก็ไปมี
ทุ่มไม่ถึง
มันอยู่ไกลอ่ะ มันเอามันได้
ทุ่มไม่ถึงคืออย่างค่ะ
เนี่ยเล็กก็เนี่ย
มาเลย
เอา
มาเจ้ามันนี่กินนะ
โอ้โอ้ยตายแล้วคุณแม่ นี่นะคะนี่
หันเออเริด
นี่ สวัสดีเจ๊
อ่ะปล่อยจะได้
เออเนี่ย กว่าจะได้อาหารแต่ละมื้อนะเห็นไหม พวกเราไม่ได้แบบ นั่นนะดู นี่เป็นน้องหลังบ้านเราเลยค่ะ นั่น อืม เอ้ย เอ้ย อุ้ยมุมนี้สวยนะแม่ มุมนี้สวยมาก เหมือนแบบว่า ผัวเมียช่วยกันเนี่ย ผัวก็เมียเก็บอ่ะเลิศจะตายแม่ เลิศเก๋ สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง ไงคะ เก๋กูดนะ ดูสิ อืม
แล้ว